ตอนนี้นี่ต้องบอกว่างานแสดงของน้องเนี่ยมีเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะนะคะเรื่องละครไฟหวนทีแรกที่เขามีแบบ
ค่ะ
เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ วันที่เขาจัดบวงสรวง
ค่ะ อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยมีคนแบบว่ามาแบบเมาส์กันแซมมี่รับเล่นร้ายแซมมี่รับเล่นร้ายแล้วก็บอกเฮ้ย
ว่า
ยังไงอะหรือว่า
แซมมี่เคยเป็นนางเอกมานี่ทำไมอยู่ดีมาเล่นร้าย
เขาเป็นนางเอกมาอะไรนี้ทำไมถึงมารับเล่นร้ายเร็วจังอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เสร็จวันก่อนนี้ ผู้จัดการนางโทรมาบอกว่าฝากแก้ข่าวด้วยนะคะแซมมี่เนี่ยไม่ได้คือบทร้ายรับจริง แต่ร้ายแบบว่ามีความสลับซับซ้อนแบบถูกกลั่นแกล้งมาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นนู้นบอกเดี๋ยวฉันดูเอง
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าจริง ๆแล้วคือต้องร้ายด้วยแบบมันมีปัจจัยที่ทำให้ร้าย
อ๋อ ใช่ไม่ได้บอกอยู่ดีๆมาลายนั่นเองแล้วก็ต้องบอกว่าบทเนี่ยคือบทเด่นไม่ใช่แบบบทเหมือนพาดชั้นไปน้อยอะไรอย่างงี้ไม่ใช
แต่ว่าถ้าพูดถึงตามหลักของนักแสดงเนี่ยเขาจะบอกว่าการที่รับบทร้ายเนี่ยมันจะเป็นการฝึกมือฝีมือเพราะว่าเล่น่บทดีๆมันเล่นง่าย
่ ค่ะ ใช ค่ะ
ตีหน้าเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันทำง่าย
เออ
แต่แบบว่าร้ายออกมาว่าไอ้บ้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะยาก
ค่ะ มาดูท้าทายความสามารถด้วย
เหมือนคนหนึ่งเนี่ย เอกบุษกร
ค่ะ
เขาบอกว่าทำไมช่วงหลังๆเห็นเอกบุษกรเล่นแต่บทร้ายนางไปบอกผู้กำกับเลยนางบอกว่า
ค่ะ ว่า
ขอเล่นบทร้ายอย่างเดียวเท่านั้นแต่ร้ายแบบคือร้ายแบบมีอะไรนะไม่ใช่เอะอะปะเทิงก็บอกว่าร้าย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 ไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ หนูดูอยู่นะ
นางบอกว่าร้ายแบบว่ามีสายตามีอะไรอย่างนี้ดีกว่าดูมันท้าทายดูมันได้ปล่อยของอ่ะ
ใช่ แต่นางเล่นใหญ่มากเลยนะ
เอ็กแซกเล่นใหญ่ทุกคน
เล่นใหญ่ทุกคนนะคะไปถามแซมมี่ดีกว่านะคะก็คือเหมือนผลงานละครเนี่ยอัปเดตไปแล้วนะคะแต่ก็บอกว่าอัปเดตเรื่องหัวใจหน่อยเพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าก็คือทราบกันดีว่าเหมือนกอล์ฟกับแซมมี่เอาง่ายๆคบกัน
ใช่นะ
แต่ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยกอล์ฟเนี่ยเขาบอกว่าไปรับส่งไปกองละครแม่คุณเอ๋ยมันแทนที่จะมาไฟหวน
รับส่งน้องเฟิร์น ส่งสายตาเขาเห็นกันแต่เราไม่เชื่อ
เออ คนนั้นใช่ไหมที่ใส่ต่างหูระยะระยะใช่ไหมวันนั้นมันบวงสรวง
ไม่รู้ เฟิร์นอะไป search ดูแล้วจะเห็นหน้าจริงๆนะคะไปดูดีกว่าว่าแซมมี่จะเชื่อใจแฟนหนุ่มหรือเปล่าไปเลยค่ะ
เออ ค่ะ
ละครเรื่องนั้นตั้งแต่วันวิสาขบูชาที่วัดไผ่ล้อม
ก็จริงๆแล้วรู้สึกดีค่ะที่จริงๆนานๆเราก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดเพราะว่าด้วยเวลาเราก็จะอยู่ที่กองตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม อ่า
อ่ะปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะแล้วก็เราก็มาเหมือนให้แสดงความเคารพกับครูบาอาจารย์ที่หลักอาชีพของเราด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมมาเกือบมากี่ปีติดแล้วคะสำหรับแซมมี่
อืม
น่าจะ3นะคะใช่ค่ะ
3 ปีติด อะไรอย่างนี้
ได้ความอิ่มใจยังไงกลับบ้านไปบ้าง
อืม
มาร่วมพิธีวัน
จริงๆมันก็คือได้เข้าวัดก็โอเคแล้วแหละแล้วเราก็ได้ทำบุญอะไรเงี้ยค่ะมันก็โอเคแล้ว
อืม อืมวันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะ
ใช่วันพระใหญ่ซึ่งจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้มาที่นี่ก็คงจะอยู่กอง
อืม
ค่ะก็มาค่ะ
วันนี้คือเป็นประจำทุกปีเลยหรือเปล่า3 ปีติดนี้ว่าถ้าถึงวันพระใหญ่ปุ๊บขอมาทำพิธีต้องมาทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมา
ขึ้นอยู่กับโอกาสด้วยมากกว่าค่ะแต่ก็ถ้าเกิดว่างก็จะมาแต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีพิธีถ้าเราว่างก็จะไปทำบุญกับที่ครอบครัวใช่ค่ะ
อืม อ๋ออยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่วันนี้พิธีค่อนข้างใหญ่เรารู้สึกยังไงบ้างสำหรับพิธีในวันเนี้ย
ก็จริงๆตอนนั่งฟังท่านสวดก็จะมีขนลุกนิดนึงค่ะแต่ก็พยายามตั้งสติไม่ให้หลับ
อืม อืม
<laughs> เพราะ
<laughs>
มันทำงานมาต่อเนื่องแล้วมันก็แบบมีเหนื่อยล้าบ้างแต่ก็พยายามโฟกัสพยายามอธิษฐานอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
เออ เออเพลีย อืม อืมอธิษฐานอะไรคะ
ก็อย่างแรกเลยเรื่องสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็ไม่อยากจะ
อืม
ให้มีภัยอะไรขอให้แบบทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีชีวิตดีขึ้นทุกอย่างดีๆดีขึ้นไปเลยค่ะขอเรื่องงานบ้าง
อืม ค่ะ นี่อย่างปีที่แล้วควงพี่ก๊อฟมาปีนี้ไม่เห็นควงมาเลย ควรจะมาทำบุญร่วมกันนะ
ไม่เกี่ยวค่ะจริงๆเขาติดทำงานนี้มากกว่า
อ่า
อันนั้นเขาก็ว่างก็เลยมาค่ะ
อืมวันนี้ก็อ๋อวันนี้เขาติดงาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เป็นว่าเขาไปรับส่งใครอยู่หรือเปล่าเพราะว่า
ไม่เห็น
มีคนเห็นว่าเขาแอบไปรับส่งใครอยู่ที่แบบว่าละครเรื่องนั้นทั้งที่แบบไม่ได้มีเราอยู่ในพิธีบวงสรวงวันนั้น
ค่ะ อืม
ละครเรื่องแม่คุณเอ๋ย
ไม่คนเออ
แม่คุณเอ๋ย
ที่มีเขตหันเขากับชอนแจซอนเล่น บอกว่าเห็นเขาไปที่กองไปอะไรอย่างเงี้ยมันไปรับใครหรือเปล่า
อืม อ๋อ อ๋อหนูเห็นรูปในอินสตาแกรมเหมือนกัน
ครับคือ
เขาเหมือนสนิทกับกองนั้นมั้งคะเท่าที่หนูรู้เป็นกองเดิมจากรักร้อยล้านที่เล่นด้วยกันมาแล้วเขาเล่นซิทคอมมาก่อนด้วยเขาก็อยู่ใกล้บ้านก็เลยแวะไปเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าเหมือนไม่ได้มีไปรับส่งใครเป็นพิเศษ
อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะ <laughs> อันนี้คือเท่าที่หนูรู้เท่านั้นเอง
แต่มีคนในกองก็แซวเหมือนกันว่าเฮ้ยมารับใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มารับเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เอ่ยชื่อ
อันนี้ต้ องไปถามเขาค่ะ
อ่า
หลังจากทราบไปแล้วเราจะไปถามเขาไหม
ก็คงไม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารู้อะไรมาเดี๋ยวเขาจะพูดเองหรือไม่เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกมาเอง
อ่า
ที่บวงสรวงอันเนี้ยมันนานเหมือนกันแล้วนะเป็นเดือนแล้วนะเขาไม่บอกอะไรเรา
อืมค่ะ ยังไม่ได้พูดเลยค่ะก็จะเห็นจากอินสตาแกรมจากนักแสดงที่หนูรู้จักในเรื่องนั้นเท่านั้นเอง
อ๋อแต่มีเขาอยู่ในรูป
มีเขาอยู่ในรูปค่ะใช่
แล้วก็
ตอนแรกเรา
ก็เห็น
บอกหรือเปล่าอ๋อ
แปลกใจไหมเออ
ก็รู้ว่าแวะไปแต่ก็ไอเรื่องรับส่งเนี่ยไม่รู้ ว่าไปกับใครหรือเปล่านี่ต้องไปลองถามเขาค่ะ
แต่งานเขาเช้าเลยนะบวงสรวงเช้ามาก
เออชอบมากชอบมาก
ชงตัว
เออชอบเองเออจริงๆเราไว้ใจเขามากน้อยแค่ไหนเรา
จริงๆเราก็ไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับสถานะที่เราจะต้องมานั่งคอยจับผิดหรืออะไรกันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต ไม่ได้แบบว่าต้องมีความไว้ใจหรือว่าห่วงต้องอะไรค่ะก็ต่างคนต่างมีอะไรทำก็ไปทำ
อืม อืม แต่
แล้วอย่างเรื่องนี้ล่ะฮะแล้วอย่างเรื่องนี้ล่ะ
อย่างข่าวแล้วกับข่าวนี้จะมีกลับไป สะกิดถามเขาไหมไม่ถึงขั้นเคลียร์หรอกแบบจะไปสะกิด
เออ หรือหวั่นไหวอะ
ค่ะ
ถามสักนิดไหมเอ้ยยังไงมีคนมาถามอ่า
ก็อาจจะมีแซวอ่ะ ถ้าอารมณ์หนูก็คงจะแซวเล่นเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
คือเวลาคุยกันก็จะกวนๆกันอยู่แล้วไงก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยพี่มีคนมาบอกว่างี้ๆก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นค่ะ
อืม มาอ่า
แสดงว่าเราอาจจะ
มันจะทำให้ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องของเราลดลงไหม
ไม่ค่ะไม่ยังเหมือนเดิมค่ะ
อืมก็ศึกษากันไปเรื่อยๆมีข่าวอะไรมาก็แซวถามเบา
แซวถามเบาๆ
เออแสดงว่าเรื่องนี้เราอาจจะไม่เชื่อ100%ว่าเขาจะไปรับส่งใคร
ๆอ่า
ถ้าเราไม่เห็นเราก็ยังไม่เชื่อดีกว่า
อ่าเออเออโอ
เออ เออ
งานนะ
เคนะโอเคขอบคุณค่
โอเคได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ร้อยเรื่องเก่งนะ ร้อยเรื่องเก่งนะ
เรื่องเก่ง
ร้อยเรื่องเก่งนะ
นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเมา <laughs> พี่เนี่ยแหละเมา ก็เขาเมามาก็เมาตามภาษา นักข่าว
ก็ยังโอเคอยู่ เหมือนเขาก็ตอบแบบสวยๆนะอ๋อ